สวัสดีครับผมยัสฟานเหมือนเดิมนะครับ เห็นความเป็นอินเดียแบบนี้นะครับ วันนี้เรามากันที่นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ MATA GARDEN นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิรัตสัจเดนะครับ เป็นผู้จัดการที่ MATA GARDEN ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาคุยกับป๋าเขานะครับป๋าแนะนำหน่อยครับ มาที่ MATA GARDEN เนี่ยครับ เราควรจะสั่งอะไรที่เป็น dish ที่แบบว่าพลาดไม่ได้เวลามาที่นี่
Special Signature ของเราก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อได้ตามชื่อร้านเลยฮะ ชื่อ MATA GARDEN แม้กระทั่งเป็นทิกก้าหรือเป็น
ครับ
Rogan Josh แต่อันไหนที่เราเป็น signature ของเราที่เราทำเป็นพิเศษแล้วลูกค้าติดใจก็จะมีชื่อนำหน้าให้ลูกค้าเลือกง่ายๆ
ครับ ครับ
ก็มีชื่อนำหน้าคือ MATA GARDEN โรกันโยชอะไรประมาณนี้
คือควรที่จะต้องสั่งไว้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ มันเป็น signature ของร้านอยู่แล้วครับ
ผมบอกตรงนะ ผมคุยกับป๋าอยู่เนี่ยนะ ผมได้กลิ่นความหอมจากด้านหลัง นั่นนะครับ ผมต้องสั่งนะครับ อันนี้ครับสุดยอดมากนี่นี่คือหนึ่ง dish นะครับที่เราต้องมีบนโต๊ะอาหารนะครับ และที่นี่มีเอ่อมีแนวสัญชาติอะไรบ้างครับ หมายถึงว่าอาหาร
อาหารของเราก็มีไทย มีอินเดียและอิตาเลียน
ครับผม
แต่เราก็เป็นแนวแบบคาเฟ่ and restaurant มาตอนเช้าก็มากินเค้ก
ครับ
ดื่มกาแฟอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ ช่วงเช้าเป็นเป็นเค้กกาแฟแบบ โอ
ได้ครับ แต่ก็สั่งอาหารตอนเช้าเราก็เริ่มทำได้
้ ผมบอกตรงนะป๋าที่นี่ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหป๋าดูแลคนเดียวได้ใช่ไหม
ก็พยายามอยู่ครับทำให้ดีที่สุดครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอาหารกันวันนี้ขอบคุณป๋ามาก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ของเราต้องแบบนี้นะครับ จองไว้ก่อนนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นเจนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะจ๊ะ มาลองชิมกัน
เอาเฟรนช์ฟรายใส่เข้ามา
เป็นกระบับเจนะครับ
อันนี้เลยเหรอ
อือหือ
อันไหนอาลูก
อืม อร่อยมากเนี่ยไม่จิ้มอะไรเลยนะน้ำจิ้มใบสะระแหน่
นี่ต้องให้ของนี้ อย่าให้เก่ง
สั่งแน่เดี๋ยวมันจะสั่ง
นี่ครับราดอย่างนี้เลยจ้ะน้องชาย
อยากกินกินอะไรเอ๊ะมะนาวอ่ะมันไม่เอามะนาวมันก็เพิ่งส่งมาให้
นี่ครับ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 แบบนี้ กิน อือหือ ความเป็นอินเดียจะครบเลยนะครับ หลังจากราดอันนี้เข้าไปชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะครับเขาเรียกปนีร์
ต้องมี
รอข้าวมาก่อนดิ
หลายๆคนชอบ
รอกลับก่อนใจเย็นๆ
อร่อยมาก เราจะลองดูกับน้ำมะขามนะครับ อืม แล้วก็น้ำจิ้มอันนี้นะครับ สีขาวผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ แต่
แต่รู้ว่ากินแล้วอร่อย
เอาเป็นเด้ยเป็นเด้ย แจ่มมาก โอเคมาแล้วครับพิซซ่า four cheese นะครับแม่เจ้า
น่าจะ
นี่มันคือชีสลาวา อื
มึงดูหน้าตามึงรู้ เกิดที่ไหน
อหือ แป้งกรอบมากเลยอ่ะ
ส่งมาเลย
อ่ะ
อืม
นี่นี่
เธอตัดมาให้เราก็ได้
หอมชีสมาก ต่อด้วย Fish and Chips และนี่นะครับ Fish and Chips นะครับนี่ครับแบบนี้เดี๋ยวมาชิมกัน
เวลาอยู่จะกินนะอยู่ต้องมาข้างหน้านี้ แค่นั้น
ปลาแบบนี้นะจ๊ะ
เผ็ดเหรอ อร่อย
กับซอสน้ำจิ้ม dip กัน
เอา ketchup ด้วยเอาตะเบสโก้ด้วยไหม
อ้าว
อืม
ไม่ชอบนะแต่
ตั้ง
อร่อยมาก
ไม่ชอบ
รับตอนที่
เขา
น้ำจิ้มใช่ไหม
กิน
บอกว่าอร่อยมากจริงครับ มาแล้วครับ Fish Tikka นะครับที่หลายๆคนปรารถนาที่จะลิ้มรสนะครับ
รู้สึกว่าสั่งหมดหมดแล้วนะ
หลายๆที่รสชาติก็จะแตกต่างกันไปเรามาจะมาลิ้มรสกันที่นี่นะครับ Fish Tikka
ตังกลับบ้านป่ะ เป็นพรุ่งนี้
โอ้โห
สองวัน
คือความนิ่มของ fish นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะละลายในปากหรือเปล่ามาชมกันครับ
เออเมื่อเช้ากินอเมริกันอร่อยปะ
อือหืออือหือ
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
ต้องเข้าใจนะ
ที่ทำเอง
คือความนิ่มนะ สุดยอดมากเลยฮะ
It was on your name
ถามแง่ว่าคนทำเองเห
อือหือ
รออันนี้นะมันเอามาส่งที่บ้านเมื่อเช้าใช่ไหม
so it had to go to you.
เครื่องถึง
เออแล้วมันสั่งอะไรนะ
ละลายในปากและนี่คือ ปานีร์มาคานีนะครับมาดูกันแบบนี้นะครับอือหือ โหข้นมากนะสุดยอดน่ะแม่เจ้านี่ครับปานีร์หลายๆคน อยากจะมีโรตีนาน จิ้มเข้าไปแล้วนะครับโรตีนานเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันครับครับแบบนี้จุ่มเลยครับให้เห็นเลย โอ้แม่เจ้าสุดยอดนะครับ สีสันมันจัดจ้านมากนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง อืม อืม นานนุ่มนะครับมีกรอบขอบขอบ แกงปลานี้สุดยอดมาก สุดยอดอร่อยมากครับปริยานี้ปลานะครับโอ้โหอยู่ในหม้อดินแบบนี้นะจ๊ะลองผ่ากันดูครับอ่ะคนเชิญคุณหมอครับคุณหมอ ทำมาจากข้าวบาสมาตินะครับ มามาลองชิมกันดูครับอือหือนี่นะครับแบบนี้ชวบข้าวบาสมาตินะครับ
กินไหม
อร่อยมากชิ้นปลาเป็นชิ้นปลาเลยนะจ๊ะ
อันนี้ได้
นี่จ้ะอือหือ
ได้กิน
อร่อยมากครับผู้จัดการร้านของ MATA GARDEN นะครับเชิญชวนหน่อยครับผม
ครับเชิญเลยครับร้านเราเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่แต่ก็ได้ความนิยมความชื่นชมกับทางลูกค้าและตอบสนองอย่างดีมากเรามีอาหารทุกอย่างแล้วก็ของเราเน้นคือบริการแล้วก็อาหารที่อร่อย
ครับผม ครับ โอ้โห
ที่เน้นที่กับข้าวของเราคือตามร้านเลยครับ MATA GARDEN คือมารดาคืออาหารที่แม่เราทำให้เรากินที่เราชอบแล้วก็เราพึงพอใจเราถึงเอาลงเข้าไปในเมนูแล้วก็เรากินได้แล้วก็คนไทยทุกคนก็กินได้เพราะเราก็เป็นพื้นฐานเป็นคนอินเดียที่อยู่ประเทศไทยแต่เราก็มีพื้นฐานในกินอาหารไทยกินอาหารอินเดียเพราะฉะนั้นทั้งสองรสชาติเรารู้เรื่องนี้ดีเพราะฉะนั้นเราก็ ลงแค่อาหารเมนูที่เราคิดว่าอร่อยจริงๆเราอิ่มเราชอบใจเราก็ถึงเอาลงในเมนูแล้วก็ได้ความตอบสนองจากลูกค้าดีดีตามนั้นมากเลยครับ
ขอบอกว่าอร่อยมากนะครับวันนี้ผมทานมาแล้วนะครับมาครั้งแรกปักหมุดได้เลยครับ MATA GARDEN นะครับ
ขอบคุณมากนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมแบบนี้เลยนะครับร้านนี้นะครับบรรยากาศดีมากนี่นะครับผมให้ดูด้านในนะครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือด้านในนะครับนี่คือด้านในอย่าลืมนะครับอาหารอินเดียอร่อยมากนะขอขอบอกเลยนะไม่ใช่ผมเป็นคนอินเดียแล้วทานอาหารอินเดียนะอาหารอินเดียอร่อยมากอร่อยจริงๆครับผมอะไรที่ขึ้นต้นด้วยมาตานะครับเป็นจะเป็นเอ่อ signature ของทางร้านเขานะครับอย่าลืมนะครับ MATA Garden นะครับราชพฤกษ์นะครับอร่อยจริงๆครับขอบคุณครับผมยศมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ Naihangpatiew พามากินร้านอาหารที่นี่นะครับ MATA Garden ขอบคุณครับสวัสดีครับ